งานสัปดาห์ที่ 6 นะคะ เรื่องการเขียนประวัติส่วนตัวเป็นประโยค วันนี้ก็คือจะมีคำศัพท์ดังต่อไปนี้ที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละจุดนะคะว่าทำยังไง เรามาดูที่คำศัพท์กันก่อน เพราะเราจะนำคำศัพท์ตรงนี้นะคะ ไปเติมลงในประโยคทั้ง 10 ประโยคนี้เป็นการทำแบบฝึกหัด ดูคำที่ 1 ก็คือ first name first name แปลว่า ชื่อจริง ทีนี้คำศัพท์ทั้งหมดนี้มีคำแปลแล้วก็คำอ่านให้แล้วอยู่ในใบงานนี้ ใบความรู้ที่ 1 ที่แผ่นแรกนะคะ ที่เราทำเนี่ยจะมีคำศัพท์ทั้งหมด 20 คำ ประกอบด้วยคำศัพท์คำอ่านแล้วก็คำแปลตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปเปิดดูได้เนาะ ต่อไปคำที่ 2 surname แปลว่า นามสกุล nickname ชื่อเล่น sex ก็คือเพศ weight น้ำหนัก height ส่วนสูง male เพศชาย female เพศหญิง age อายุ home address ที่อยู่ปกติเราจะมีแค่คำว่า address ใช่ไหมคะ แต่นี้เพิ่ม home เข้าไปให้ ไม่ต้องตกใจนะคำเดิมความหมายเดิม religion ศาสนา marital status สถานภาพการสมรส signature อันนี้เป็นคำใหม่ signature แปลว่าลายเซ็น อันนี้ลายเซ็นนะคะ ลายเซ็น ลายเซ็น อันนี้ nationality สัญชาติ phone number เบอร์โทรศัพท์ date of birth วันเกิด education ก็คือการศึกษา มี background ก็คือประวัติการศึกษา เราจะนำคำศัพท์ตรงนี้นะคะ มาเติมลงใน 10 ข้อข้างล่างนี้ ดูทีละข้อ ข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 ถามว่า what is your what แปลว่าอะไร your ก็คือของคุณ อะไรของคุณสักอย่างหนึ่งเนี่ย and ก็คือและ last name แปลว่า นามสกุล อะไรที่คู่กับนามสกุลคะ สิ่งที่คู่กับนามสกุลก็คือต้องเป็นชื่อจริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อ 1 เราก็เอาคำว่า first name เนี่ย มาตอบใส่ไปตรงนี้เราก็เติมลงไป first name ทำแบบนี้ โอเคไหมข้อ 2 single แปลว่า โสด married แปลว่า แต่งงาน separated ก็คือการแยกกันอยู่ เพราะฉะนั้น โสด แต่งงาน แยกกันอยู่ รวมกันทั้งหมดนี้เรียกว่าอะไร เอาคำศัพท์จากข้างบนเนี่ยมาใส่ เห็นไหม ต่อไปข้อ 3 ไทยก็คือคนไทย Filipino คนฟิลิปปินส์ อเมริกัน คนอเมริกัน คนไทย คนฟิลิปปินส์ คนอเมริกัน ทั้งหมดนี้รวมกันเรียกว่าอะไร เอาคำศัพท์มาใส่ ต่อไปข้อ 4 My name is Ellen James Taylor ฉันชื่อ Ellen James Taylor I live in ซอย 5 Min Condo Bangkok Thailand ฉันอาศัยอยู่ที่ซอย 5 มินคอนโด กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย The underlined sentence is called เขาถามว่าบรรทัดที่ขีดเส้นใต้เนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เราก็เอาคำศัพท์ตรงนี้มาเติมใส่ ข้อ 5 I was born in Bangkok 20 years ago ฉันเกิดในกรุงเทพมหานครมา 20 ปีแล้วประมาณ 20 ปี January 6 2010 วันที่ 6 มกราคม ปี 2010 The underlined statement is called บรรทัดนี้เนี่ยคำเนี่ย January 6 2010 เนี่ยคืออะไร เอาคำศัพท์มาใส่ ต่อไปข้อ 6 My is 18 years old My ก็คือของฉัน 18 years old อายุ 18 ก็คือ 18 ปี เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่อะไรคะ เอาคำศัพท์มาเติม ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 บอกว่า we have different culture different แปลว่าแตกต่าง culture แปลว่าวัฒนธรรม พวกเรามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน belief แปลว่าความเชื่อ and ก็คือและ like คำนี้จะแปลว่าเช่น Buddhist ก็คือศาสนาพุทธ Catholic ศาสนาคริสต์ มุสลิม ศาสนาอิสลาม เพราะฉะนั้นพุทธ คริสต์ อิสลาม รวมกันเรียกว่าอะไร เอาคำศัพท์หน้าเมื่อกี้มาเติมลงไป ต่อไปข้อ 8 Teacher Sue is female Teacher Sue เป็นเพศหญิง Teacher Ron is male Teacher Ron เป็นเพศชาย The underlined word are called เพราะฉะนั้น female กับ male รวมกันเรียกว่าอะไร เอาคำศัพท์มาใส่ ข้อ 9 May I have your ฉันขออะไรจากคุณนึงอ่ะฉันขออะไรจากคุณสักอย่างหนึ่งได้ไหม So I can easily reach you anywhere you go เพราะว่าฉันเนี่ยเพื่อที่จะได้ติดต่อคุณได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนทำอะไรอยู่ไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราจะขออะไรจากเขาคะไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเราก็จะติดต่อเขาได้คำศัพท์ลงมาเติม ข้อสุดท้าย My name is พิมสิริหนูสิงห์ฉันชื่อพิมสิริหนูสิงห์ You can call me Eren คุณสามารถเรียกฉันได้ว่าเอเรน เพราะฉะนั้นคำว่าเอเรนคืออะไร ฉันชื่อพิมสิริหนูสิงห์ คุณเรียกฉันว่าเอเรน คำว่าเอเรนคืออะไร เอาคำศัพท์ลงมาเติม นี่ก็คืองานที่จะให้ทำสัปดาห์นี้นำคำศัพท์นะคะ ในตารางนี้ไปเติมใส่ 10 ข้อให้ถูกต้อง เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มสัปดาห์ที่ 6 เหมือนเดิมในช่องใบงาน ส่งตามเวลานะคะ ให้ส่งได้ถึงวันที่ 10 สิงหาคม รวมกับงานเก่าด้วยที่เป็นวิดีโอส่งวันเดียวกันเลยนะคะ 10 สิงหาคม แต่ถ้าใครส่งช้าอะไรยังไงก็มาแจ้งได้อีกทีหนึ่ง เท่านี้ค่ะ